สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันที่ Toyota Summit สาขาอ่อนนุชเช่นเดิมนะครับผม วันนี้เรามีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ รถคันนี้ถือว่าลูกค้าต้องดูเลยนะครับ ว่าเกี่ยวกับธุรกิจเชิงพาณิชย์หรือขนส่ง หรือพ่อค้าแม่ค้าต่างๆนะครับ ที่จะนำรถคันนี้ไปเสริมรายได้โดยการขนส่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมทางเราวันนี้รถตัวนี้นำเสนออย่างไร คุณภาพดีอย่างไร ป้ายโชว์บอกด้านหน้าแล้วนะครับ ลูกค้าดูรถใช้แล้วคุณภาพดี ตัวนี้จะเป็น Isuzu D-Max Space Cab 1.9S นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ออกห้างอยู่ประมาณ 600,000 ออกห้างอยู่ประมาณ 600,000 นะครับ อย่าลืมวันนี้เรามีแคมเปญราคาพิเศษ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมาเปิดราคากันดู แต่ก่อนที่ถึงนี้เรามาดูสเปครถก่อนนะครับผม คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 เป็น 6 สปีดนะครับผมเป็นตัวเริ่มต้นเป็นล้อกระทะนะครับผม แต่อย่าลืมว่าตัวนี้มีฝาครอบมาให้แล้วนะครับผม ตัวนี้รอบคันจะเป็นสีขาวนะครับผม ลองมาดูเรื่อยๆครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกันชนท้ายเลยนะครับ เหมาะแก่การขนส่งเรื่องต่างในการขึ้นลงง่ายๆเลยนะครับผม ถือว่าประหยัดน้ำมันมากเลย เพราะเป็นเครื่อง 1.9 ตัวนี้จะเป็น 116 นะครับ 116 แรงม้านะครับผม ตัวนี้ได้ภายในจะเป็นสีดำภายในจะเป็นสีดำหมดเลย เดี๋ยวลูกค้าเชิญดูด้านใน เช่นเดิมครับตัว Open Cab เรียบร้อยนะครับ การขึ้นลงสะดวกครอบครัวเดินทางไปไหนก็ได้นะครับผม แล้วก็จะมีดูฟังก์ชันในเรื่องของตัวเกียร์เป็น 6 สปีดยังไง multi หน้าจอนะครับผมวิทยุ CD MP3 ทำได้หมดทุกอย่างนะครับ อย่าลืมที่ดูกระจกจะเป็นไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับผม อันนี้คือสเปครวมๆคือภายในจะเป็นสีดำนะครับผม แล้วก็ที่บอกว่าราคาพิเศษ ราคาพิเศษยังไง ราคาพิเศษยังไง วันนี้ท้ายคลิปเรามีราคาพิเศษให้ เดี๋ยวราคาพิเศษตรงนี้ออกยังไง เดี๋ยวลองเชิญให้เซลเบิร์ตเขาจะออกราคาพิเศษให้ลูกค้าลูกค้าเตรียมฟังเลยเตรียมฟังเลยนะครับแคมเปญนี้เตรียมฟังเลยนะครับอ่ะ
สวัสดีครับพบกับเบิร์ดจวยเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้เรามีอีซูซุ 1.9 นะครับ สีขาวนี่แหละ ราคาพี่ฟุกแจ้งยังใช่ไหม บอกแล้วเล้าๆเลย ตัวนี้จริงๆอ่ะ ราคาตั้งไว้อยู่ที่ 478,000 478,000 นะครับ แต่วันนี้ ไม่ขายครับ วันนี้ จองภายในเดือนนี้ออกรถภายในเดือนนี้ลดให้ไปเลย อีก 10,000 บาทพี่ เป็น 468,000 บาทครับพี่ เล้าๆเลยนะเล้าเลย
ห้าง600,000
ใช่
รถ 1.9
โอ้โห
รถวิ่ง
วิ่ง 30,000 กว่าโล ไม่ต่างอะไรจากรถป้ายแดงครับ ราคาถูกกว่ากันแสนกว่าบาทครับผม ก็ถ้าจริงๆ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ แนะนำจัดไฟแนนซ์และจองเลย เพราะว่า ดูรถได้ที่ Toyota Summit อ่อนนุชเลยครับผม ชัวร์ Summit อ่อนนุชครับผม เดี๋ยวรายละเอียด อีก รายละเอียดจากนี้เดี๋ยวลงไว้ให้แล้วก็ติดต่อเซลล์ออนไลน์จากพวกเราได้เลยนะครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ